จังหวัดศรีสะเกษเตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เริ่มสุดสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ไปที่สนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษค่ะ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษนายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติ อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลในศึกศรีสะเกษแชมเปี้ยนชิพรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี จะเตะวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะมีตัวแทนทีมต่างๆจากทั้งอะคาเดมี่สโมสรโรงเรียนต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมทั้งหมด สิบ ทีมด้วยกันค่ะซึ่ง สิบ ทีมนี้ก็จะดวลแบบพบกันหมดนะคะใช้สนามฟุตบอล เจ็ด แห่งภายในจังหวัดตามอำเภอต่างๆเพื่อเป็นการพัฒนากีฬาฟุตบอลจากรากหญ้าสู่ความเป็นเลิศก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพตลอดจนการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยค่ะ สำหรับ สิบ ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนกันทรารมทีมอุทุพรจุนมณีขุนหารยูไนเต็ดทีมอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษซิตี้ราศีสไลยูไนเต็ดโรงเรียนศรีนครลำดวนวิทยาโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยและโรงเรียนกันทรลักษ์ค่ะ